ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Well Be สุขภาพดีกำลังจะมาและนี่คือช่วงของตีท้ายครัวนะครับเทปนี้ตีท้ายครัวเราคุณเล็กโชติวันยังพาไปย้อนดูบรรยากาศเมื่อตลอดปี 2558 ที่ผ่านมาที่คุณเล็กพาเราไปเยี่ยมบ้านไปรับชมวิถีชีวิตไปร่วมพูดคุยกับบุคคลหลายๆท่านที่มีความน่าสนใจในการดำเนินชีวิตว่าท่านเหล่านั้นมีเทคนิคมีเคล็ดลับอย่างไรในการที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของตนเองและคนในครอบครัวให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจติดตามในช่วงนี้กับตีท้ายครัวครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาของตีท้ายครัวกับเล็กโชติวันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนเรียนรู้ออร์แกนิกเวย์ครับวันนี้ผมชวนคุณผู้ชมนะครับรวมทั้งตัวผมเองด้วยมาเรียนรู้วิธีการที่จะปลูกผักอย่างไรให้มันขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมานะครับตัวผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการลองผิดลองถูกกับการปลูกผักผมลองมา2 ครั้งครับคุณผู้ชมครับแต่ว่า ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นมันเกิดจากอะไรสาเหตุในการที่ผมปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นมันเกิดจากอะไรคือสิ่งที่ผมได้ลองทำไปนะครับผมก็ลองซื้อเมล็ดผัก จากที่ร้านค้านะครับรวมไปถึงดินสำเร็จรูปที่เขามีขายเตรียมไว้ให้คนที่แบบอยากแบบทดลองปลูกอ่ะลองมาปลูกดูแต่ว่าผมลองซื้อของพวกนั้นมาลองปลูกดูแล้วที่มันไม่ขึ้นวันนี้ผมเลยลองชวนคุณผู้ชมนะครับมาเรียนรู้วิธีการที่จะปลูกพืชผักสวนครัวไว้ในบ้านวิธีการเตรียมดินแบบง่ายๆรวมไปถึงการเตรียมเมล็ดพันธุ์การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่มันเหลือใช้ในบ้านมาเป็นวัสดุในการปลูกผักเพื่อดูแลร่างกายและก็ดูแลจิตใจของเราเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันครับ คุณผู้ชมครับและก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับตอนนี้ผมก็เลยมาอยู่กับวิทยากรประจำบ้านสวนเรียนรู้ออร์แกนิกเวย์ครับคุณโรจน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก่อนที่จะปรึกษาคุณโรจน์นะครับผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคือก่อนหน้านี้ผมเองเคยทดลองปลูกผักสวนครัวที่บ้านแล้วผมก็ไปซื้อดินไปซื้อเมล็ดไปซื้อกระถางอะไรมาเรียบร้อยเลยแล้วผมก็มาลองปลูกที่บ้าน
ครับ
ผมก็เอาดินที่ซื้อมา ใส่แล้วก็พรมน้ำมันหน่อยแล้วก็เอาเมล็ดลงแล้วก็พยายามหมั่นรดน้ำมันทุกวันนะแต่ไม่เห็นมันจะมีอะไรงอกเงยขึ้นมาให้ผมได้ชื่นใจเลยผมไม่สามารถที่ปลูกอะไรมันขึ้นมาได้เลยผมลอง2 ครั้งแล้วอะเกิดอะไรขึ้น
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเราใส่ใจมากเกินไป
ใส่ใจมากเกินไป
คือการเราอาจจะรดน้ำหรือว่าการดูแลครับบางทีเรื่องของผักเนี่ยบางทีเราก็ต้องปล่อยให้เขาเป็นตามธรรมชาติแล้วก็เรื่องอีกอย่างก็เป็นเรื่องของดินครับดินถุงที่เราซื้อมาจากตลาดหรือว่าจากร้านหรือว่ารถเร่ต่างๆเนี่ยมันเป็นดินที่มีธาตุอาหารไม่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับ นะครับเราก็ต้อง
แล้วทำไมเขาถึงเอามาขายอะถ้าเกิดว่าดินนี้มันไม่เหมาะสมกับการที่จะมาปลูก
ดินที่เข้ามาทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขี้เถ้าแกลบกับขุยมะพร้าวอะครับซึ่งมันก็มีธาตุอาหารที่ แล้วก็มีสภาพที่ยังไม่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับ อันนี้สมัยนี้เขาต้องการความรวดเร็วในการขายเขาก็แค่เอามาผสมกันอาจจะไม่ได้เอามาหมักก่อนเอามาปรุงให้มันมีธาตุอาหารครบก่อน แล้วเขาก็มาขายเลยมันก็ ส่งผลเสียต่อต้นไม้ของเราด้วยครับ
ถึงอันนี้มันเป็นสาเหตุเลยใช่ไหมครับที่ผมปลูกอะไรเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นตั้ง2 ครั้งแล้ว ตอนนี้เท่าที่ผ่านมานะครับนอกจากถั่วงอกที่ผมปลูกแล้วสำเร็จยังไม่มีอะไรที่ผมปลูกลงดินแบบนี้แล้วมันมีเขียวๆงอกขึ้นมาเลย
ใช่ ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งอะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าเรื่องของดินที่เราซื้อมามันมีปัญหา อย่างที่บอกไปอะครับก็คือเขาไม่ได้หมักเขาไม่ได้ปรุงให้มันมีธาตุอาหารแล้วก็ให้มีสภาพที่เหมาะกับการปลูกพืชอะครับ
ครับ อืม
นะครับมันก็เลยเราก็เลยอยาก ต้องมาปรุงดินจากของที่เรามีอยู่
ปรุงดิน
ครับ
ปรุงดินหมายความว่าทำให้ดินนั้นมันมีแร่ธาตุอาหารให้สมบูรณ์มากขึ้นเหมาะกับการเพาะปลูก
ครับ ใช่ครับนอกจากมีธาตุอาหารแล้วยัง
ถือว่าเป็นเรื่องจริงที่ไม่ตลกเลยนะครับกับการที่เราซื้อดินมาปลูกผักแต่ดินที่ซื้อมาผักไม่งอกในดินนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้การปรุงดินกันเองนี่ยังไงล่ะครับ หลังจากที่เราได้วัตถุดิบในการเตรียมดินเรียบร้อยเราก็คลุกดินแล้วก็ปุ๋ยธรรมชาติของเราให้เข้ากันนะครับมีกลเม็ดอีกอย่างหนึ่งครับที่จะทำให้ดินของเราย่อยเร็วปรับสภาพเร็วนั่นก็คือน้ำตาลทรายนั่นเองครับคุณโรจน์บอกว่าเอาน้ำตาลทรายมาผสมน้ำสักครึ่งถ้วยตวงต่อ1กระบวยรดน้ำนะครับแล้วก็เอามารดในดินของเรามันจะช่วยเร่งปฏิกิริยาย่อยสลายให้เร็วยิ่งขึ้นดินมีรสชาติที่ดีขึ้นเหมาะสมกับการปลูกผักของเรายังไงล่ะครับ ผักสวนครัวที่เราปลูกรับประทานเองกับที่ผ่านๆมาตลอดชีวิตที่เราซื้อรับประทานมาโดยตลอด ต่างกันไหมครับ
ต่างกันมากเลยเดี๋ยวผมขอเก็บตรงนี้ก่อนกลิ่นมันยั่วยวนมาก
ได้ครับ
ผักที่มากับ ที่ขายตามท้องตลาดน่ะมันต้องมีเคมี
ค่ะ
ที่สำคัญอันนั้นคือจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คิดว่าเราน่าจะปลูกผักกินเองได้ คือเราคิดว่า โชคดีที่เราไม่เป็นอะไรก่อนแล้วเราหันมาปลูกผักบางคนเป็นแล้วถึงค่อยมาหันมาปลูกผักแต่ว่าไม่ได้เป็น
อือฮึ
ก็แค่คิดเอาว่าเราทำกับข้าวเราอยากจะหาสิ่งที่มันดีกับตัวเรา ถ้าเราจะไปหาซื้อผักออร์แกนิกในยุคที่ 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผักออร์แกนิกถือว่าแพงมาก
แพงมาก
เพราะว่าคนยังไม่เป็นที่ รู้จักเท่าไหร่ด้วย ก็เลยคิดว่างั้นเราก็ค่อยๆปลูกในสิ่งที่เราทำได้ก็แล้วกันนี่คือจุดสำคัญที่เราพยายามจะเลี่ยงเครื่องเคมีด้วย
เมื่อเราตระหนักถึงสุขภาพ ตระหนักถึงความเป็นอยู่ของตัวเราเอง ว่าเราต้องการอะไรอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดก็ไม่พ้นที่เราจะต้องลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองนะครับ ในเมื่อวันหนึ่งเราไม่สามารถที่จะเชื่อได้ว่าผักปลอดสารพิษที่เราเลือกมารับประทานนั้น มันปลอดสารพิษจริง ๆ หรือเปล่า เพียงแค่เราหาความรู้เพิ่มขึ้นสักนิดนึง แล้วคิดลงมือปลูก สิ่งที่เราต้องการก็จะงอกเงยขึ้นมาในกระถาง ให้เราได้เก็บเกี่ยวไปดูแลตัวเราเอง และคนที่คุณรักกันแล้วนะครับ อยากให้พี่ป้อมฝากถึงคนดูทางบ้านนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรายังคงเป็นคนเมืองที่เร่งรีบอยู่กับชีวิตตลอดเวลาตื่นเช้ามาทำงาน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 ตกเย็นกลับบ้านหมดแรง สลบ ชีวิตแบบประณีตประณีตแบบพี่ป้อมอย่างเงี้ยจะสามารถ ให้อะไรกับคนอื่นๆที่เขายังเร่งรีบกับชีวิตจนลืมใส่ใจความสุขเล็กๆน้อยๆแบบนี้
เพราะว่าช่วงปีหลังๆเนี่ยถือว่ากระแส การใช้ชีวิตแบบเนี้ย มันเป็นที่รู้จักของคนหนุ่มสาวมากขึ้นถือว่าดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ถือว่าคนหนุ่มสาวรุ่นเนี้ย ช่วงจังหวะเนี้ยเขามีโอกาสที่ดีที่เขาได้เห็นการทำอะไรแบบนี้ มีหนุ่มสาวหลายคนที่ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่มีเวลา เพราะว่าจริงๆถ้าเขาใส่ใจสักนิดนึงเนี่ย ช่วงเช้าถ้าเขาตื่นเช้าขึ้นอีกสักครึ่งชั่วโมง เขาอาจจะทำอาหารเช้าทานเองที่บ้าน อาหารเช้าสำคัญไม่ใช่ว่ากาแฟแก้วเดียวเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวเขากำหนด
ครับ
ไม่มีใครกำหนดให้เขาได้เลยเขากำหนดตัวเอง ถ้าเขา ไม่ต้องขับรถเขาขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ย เขาสามารถที่จะทำอาหารทานเองที่บ้านได้สักมื้อหนึ่ง หรือถ้าทำแล้วไม่มีเวลานั่งทานที่บ้านให้เขาทำใส่กล่อง
ครับ
แล้วไปทานที่ออฟฟิศก็ยังดี
อืม
ขอให้ทำอาหารเองอย่าซื้ออาหารข้างนอกทาน ถ้าอาหารมื้อนั้น อยากจะมีผักที่ตัวเองปลูก ลองเพาะต้นอ่อนสักกระถางหนึ่งได้ไหม ถ้าคนใช้ชีวิตในเมืองอาจจะอยู่อพาร์ตเมนต์เยอะมั้งคะช่วงนี้อยู่คอนโดกันเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คนหนุ่มสาวอยู่คอนโดเยอะก็ปลูกไว้ในห้องก็ได้ หรือทำอะไรง่ายๆอย่างที่คุณเล็กทำว่า เพาะถั่วงอกใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ก็ลองเพาะถั่วงอกดูแค่3วันหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้ เด็กหนุ่มสาวต้องเล่นอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วแทนที่จะไปนั่งดูเรื่องข่าวสารแต่ลงดาราอะไรก็ลองหัดมาหาพวกนี้บ้าง
ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ที่ตัวกำหนดหมดเลย
ค่ะ
ลองละข่าวพวกนั้นลองมาดูข่าวพวกนี้ดูใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือไม่ลองละเวลาจากหน้าจอ มาเพาะต้นอ่อนสักประมาณ15นาทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มาอยู่หน้ากระถางกันแบบนี้แทน่
ใช ใช่แล้วเขาก็จะได้สิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเป็นอาหารเช้า
อือฮึ
ปลูกกะเพราไว้ที่ริมระเบียงสักต้นได้ไหมปลูกพริกไว้ต้นหนึ่งได้ไหมเย็นกลับมาเขาไม่ต้องซื้ออาหารหิ้วเข้ามาเขาอาจจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อไก่เข้ามาซื้อหมูเข้ามาแล้วเขาลองมาผัดกะเพรากินที่บ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลองเปลี่ยนดู มื้อกลางวันถ้าขยันตอนเช้าลองทำอาหารกล่อง ไปกินกลางวันที่ออฟฟิศได้ไหมไม่ต้องออกไปผจญโลกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอาหารกล่องตอนเช้าเราหุงข้าวไว้สักหม้อหนึ่งเผื่อไว้มื้อเย็นเลยอาหารกล่องวันนั้นเรามีอะไร
อืม
ถ้าเราคิดว่าอ่ะวันนั้นรีบมากๆเลยหน้าระเบียงเรามีโหระพาสักกระถางหนึ่ง เราเด็ดโหระพามาใส่ไข่เจียวได้ไหม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเอาข้าวที่เราหุงเนี่ย อาจจะไปซื้อข้าวตามเวลาเดินตลาดสีเขียวเราอาจจะไปซื้อข้าวที่มันเป็นข้าวกล้อง
ค่ะ
ไม่ต้องหุงข้าวขาวอะไรอย่างเงี้ยหุงไว้มื้อเย็นเลยแล้วเราเจียวไข่5
ค่ะ ค่ะ
นาทีเจียวไข่อะแล้วเอาใส่กล่อง
แป๊บเดียว
น้ำพริกอาจจะเวลาไปเดินตลาดนัดที่ไหนแล้วเห็นน้ำพริกอร่อยๆแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก ใส่น้ำพริกไว้หน่อยนึง ทานตะวันที่เราเพาะไว้นิดนึงไข่เจียวสักหน่อยนึงทำเป็นปิ่นโตเอาไปกินกลางวันเท่จะตายใช่ไหมคะ
เท่จริงๆด้วย
ลองดูใช้ชีวิตแบบนี้ดูนะคะ มื้อเย็นกลับมาบ้าน รีบมากไม่มีเวลาเลยคืนนี้อยากจะกินบะหมี่สำเร็จรูปก็กินไป แต่คุณลองดูซิว่าไอ้ถั่วงอกที่เพาะไว้เอามาใส่ในบะหมี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
คือมันทำให้เราละเมียดในการใช้ชีวิตมากขึ้นมันไม่ต้องเห็นจะต้องเร่งรีบอะไรมากมาย ทานแซนด์วิชโอเคคุณมีสิทธิ์ทานขนมปังแซนด์วิชได้ แต่คุณมีผักอะไรที่จะใส่ลงไปในแซนด์วิชสักชิ้นหนึ่งได้ไหม
อืมยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นผักที่เราปลูกเอง
ลอง ใช่
ผลิตได้ด้วยตัวเองอ่ย่างน้อยสิ่งที่เราทำทานเข้าไปเนี่ยมันมีความ
ใช ใช่
สุขกายจากสิ่งที่เราได้
ใช่
เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเรายังมีความสุขใจด้วย
แล้วมันสบายใจ สบายใจสุขใจแล้วมันสบายใจว่าเราปลอดภัยกับเคมีที่มันจะมากับพวกพืชผักที่เราได้ใช้ด้วย
อืม นอกจากดีกับสุขภาพกายแล้วนะครับคุณผู้ชมมันยังดีกับสุขภาพใจด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ป้อมมากๆนะครับ
ยินดีค่ะ
ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าครัวไปกับพี่ป้อมนะครับ
ค่ะ
ให้พี่ป้อมสอนวิธีการ
ค่ะ
เลือกจากผักรอบๆบ้านมาลองทำเป็น
เดี๋ยว พอดี มีเส้นหมี่ของพอดีไปเที่ยวทางเหนือมาค่ะที่ของฝางเขาจะมีเส้นหมี่แห้ง
ค่ะ
ก็จะซื้อเก็บของพวกนี้จะมีเก็บเอาไว้แล้วก็เราสามารถที่จะหาพืชผักที่เรามีอยู่นะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวเป็นผัดหมี่ผัดกวางตุ้ง
ได้
นะคะ
ได้งั้นเดี๋ยวเราลาไปด้วยภาพการทำหมี่ผัดกวางตุ้งของพี่ป้อมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สบายเลยค่ะ ตอนนี้อยู่บริเวณแถวๆเขื่อนขุนด่านปราการชลครับพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติครับไปพบกับอาจารย์ปัญญาภูริเวคินนะครับอาจารย์ท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์ชุมชนผู้ที่พลิกฟื้นพื้นที่ประมาณ10 กว่าไร่นะครับในการที่เมื่อก่อนนี้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่แบบแห้งแล้งเป็นป่ามีแต่ หินมีแต่อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบ แห้งแล้งมากๆแต่ว่าทุกวันนี้ในระยะเวลาประมาณ10 ปีอาจารย์สามารถพลิกพื้นป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีต้นไม้มากมายจนแบบร่มรื่นจนทุกวันนี้กลายเป็นศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติที่อาจารย์มีไว้ในการที่จะสามารถที่จะแบ่งปันความรู้กระจายความรู้สู่ชุมชนแล้วก็ผู้ที่สนใจมากมายวันนี้มาเยี่ยมอาจารย์โดยมีคอนเซ็ปต์ในใจที่ว่าอยากให้อาจารย์สอนในเรื่องของการลดต้นทุนชีวิตการผลิตข้าวของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคในการใช้งานกับตัวเราเอง เพื่อที่จะลดต้นทุนในการที่จะไปซื้อหาจับจ่ายอะไรมาโดยที่ผลิต เครื่องอุปโภคเหล่านี้จากสมุนไพรจากธรรมชาติรวมไปถึงการดูแลสุขภาพด้วยการแช่มือแช่เท้าที่อาจารย์บอกว่าของที่นี่เขาดีจริงๆยังไงเดี๋ยววันนี้ไปติดตามแล้วก็ไปพูดคุยกับอาจารย์ปัญญากันนะครับ เอาละ เราก็มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ อยู่ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินครนายก แต่ว่าอาจารย์อยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> แต่พื้นที่ที่นี่ค่อนข้างกว้างใหญ่ เราไปเดินตามหาอาจารย์กันครับ อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
มา
โอ้ อาจารย์มาพร้อมเลย
พร้อมเลย
มาเยี่ยมอาจารย์หน่อยครับ
มาเยี่ยม
เดี๋ยวเอาคุยกับกล้องแป๊บนึงก่อนอาจารย์นี่คืออาจารย์ปัญญานะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั้งหนึ่งก็วันนี้ผมรบกวนมาเยี่ยมอาจารย์
ครับ ได้ยินดี
ก็มาขอความรู้ในเรื่องของการใช้ธรรมชาติดูแลตัวเองรวมไปถึงเรื่องของการลดต้นทุนชีวิตเพื่อให้ชีวิตเราร่มเย็นเป็นสุขตามแบบ ตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะ
ได้ครับยินดี
ยังไงต้องรบกวนให้อาจารย์พาทัวร์พาชมที่นี่กันซะหน่อย
ได้ อ้าวไป เชิญเลยผมก็เริ่มรู้จักคนที่เขาทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงพอผมลาออกจากธนาคารเขารู้ว่าผมลาออกเขาเลยบอกปัญญาลาออกแล้วใช่ไหมมาช่วยกันที่นี่ดีกว่าก็ไหนปัญญาว่า ได้น้อมนำเอาแนวคิดพระอยู่หัวมาทำเป็น10 ปีมาแล้วเนี่ย งั้นปัญญามาช่วยพวกเราที่นี่กันดีกว่าเพราะที่นี่เป็นที่ดินพระอยู่หัวพระอยู่หัวอยากทำที่เนี่ยเพื่อให้คนเห็นความสำคัญของธรรมชาติ
ครับ
เขาก็เลยชวนมา
ครับ
เป็นเพราะเราเคยไปรู้จักคนพวกนี้มาก่อนตอนที่เราพยายามศึกษาแนวคิดพระอยู่หัวไง
เขาคนนั้นคือใครอาจารย์
ตั้งแต่ปี 3ฮะ
พูดได้ไหม
ใครนะ
เขาคนนั้นคือใครคนที่ชวนอาจารย์มา
มีอาจารย์วิวัฒน์แสงกันทรหรืออาจารย์ยักษ์
อ๋ออาจารย์ยักษ์
อีกคนหนึ่งชุมพรคาบาน่าซึ่งเขาเป็นนักเรียนเก่าวัชชาวุฒิวิทยาลัย
อ๋อ ครับ
คุณวิศรรักพันธ์
ครับ
อันนี้เราเจอรู้จักผมรู้จักอาจารย์ยักษ์กับรู้จักคุณวิศรมาก่อนแล้ว
ครับ
เจอหลายเวทีเรื่องเวลาสัมมนาประชุมเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไงรู้จักกันมาก่อนแล้ว
ครับ
พอเขารู้ว่าผมลาออกจากธนาคารเขาก็ชวนเลย
ชวนกันมาทำเลย
ใช่เพราะเขารู้ว่าผมสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วไง
ครับ
บอกลาออกแล้วมาช่วยกันดีกว่า
แล้วก็เป็นเวลา 10 ปีที่มีความหมายกับที่แห่งนี้นะครับ ที่นี่ได้กลายเป็นศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติตามที่อาจารย์และเพื่อนๆได้ตั้งใจ กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้วิถีเศรษฐกิจพอเพียงที่มีคุณภาพครับ และสิ่งที่ศูนย์แห่งนี้ได้จัดสอนเป็นคอร์สฝึกอบรมเลยก็คือ การผลิตเครื่องอุปโภคไว้ใช้เองครับ เช่น สบู่ แชมพู ยาล้างจาน และอื่นๆอีกจิปาถะ เรียกได้ว่าที่นี่มีสอนกันแบบครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ตีท้ายครัวของเราก็เลือกเอาสบู่สมุนไพร โคลนพอกตัวซับพิษ และน้ำแช่มือแช่เท้าเพื่อล้างสารพิษ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ ครับตอนนี้อาจารย์ปัญญาก็ได้ให้น้องปุ๋ยนะครับมาสอนพวกเราในการทำสบู่แล้วก็แชมพูใช้เองเนาะอ่ะเริ่มต้นยังไงดีครับ ขั้นตอนการทำสบู่สมุนไพรไว้ใช้เองในบ้านก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีหัวสบู่ AD 25 หาซื้อได้ตามร้านวัสดุเคมีภัณฑ์ทั่วไปครับ น้ำแตงกวา ซึ่งน้ำแตงกวานี้เราก็ใช้แตงกวาธรรมดานี่นะครับ เอามาทำให้สะอาดแล้วก็ลอกเอาเปลือกแตงกวามาคั้นครับ ใช้แต่เปลือกนะครับ เพราะว่าสารสำคัญในการฆ่าเชื้อโรคเขาอยู่ที่เปลือก อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันครับ แล้วก็มีเกลือเพื่อเพิ่มความข้นครับ ผงไข่มุกเพื่อเพิ่มความวาวที่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ก็ทำให้เพิ่มมูลค่าและก็ความสวยงามครับ น้ำหอมเพื่อเพิ่มกลิ่นสักนิดนึงนะครับ แล้วก็กันเสียกับน้ำเปล่าเพื่อเพิ่มปริมาณแล้วก็ยืดอายุการเก็บรักษาเพื่อใช้งานครับ เริ่มต้นนะครับเราก็มากวนหัวสบู่ AD 25 กับมุกให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำแตงกวาและน้ำหอมลงไป แล้วก็เติมน้ำเสียหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็กันเสีย กวนให้เข้ากันในทิศทางเดียวกัน เพื่อป้องกันการเกิดฟองนะครับ ขั้นตอนนี้กวนช้าๆ ใจเย็นๆครับ ไม่นานนักก็เสร็จ จากนั้นเติมเกลือเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเพิ่มความข้นให้กับสบู่เหลวของเราครับ กวนต่อไปนะครับ มันก็จะข้นขึ้นมาเอง จะเห็นได้ว่าง่ายมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที เราก็ได้สบู่เหลวมาใช้กันแล้วครับสำหรับการเตรียมน้ำสมุนไพรเพื่อแช่มือแช่เท้านะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็มีดังนี้ครับ แน่นอนที่สุดครับน้ำร้อนครับแล้วก็น้ำใบตะไคร้จากการนำใบตะไคร้มาต้มนะครับแล้วก็น้ำคลอโรฟิลครับที่ได้มาจากพืชผักสีเขียวรสจืดไม่มีกลิ่นฉุนชนิดใดก็ได้นะครับเอามาปั่นรวมกันได้ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นชนิดใดแต่ต้องรสจืดและไม่มีกลิ่นฉุนนะครับถ่านครับเพื่อใช้ในการดูดซับพิษของเราและสุดท้ายน้ำส้มควันไม้อันนี้ผลิตเองอาจจะยากสักหน่อยนะครับต้องใช้วิธีการกลั่นคุณปุ๋ยแนะนำว่าให้เราหาซื้อที่ผลิตแล้วจะง่ายกว่าครับซึ่งราคาไม่แพงเลยน้ำส้มควันไม้นี้นะครับมีสรรพคุณดีมากเลยครับช่วยในการฆ่าเชื้อราปกป้องแบคทีเรียและก็ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆได้ชะงัดดีเลยครับ เมื่อได้อุปกรณ์ต่างๆครบแล้วนะครับขั้นตอนก็ง่ายมากๆครับผสมน้ำร้อนให้อุ่นสักหน่อยนะครับไม่ต้องให้ร้อนเกินไปเดี๋ยวจะลวกเอาจากนั้นก็นำเอาน้ำคลอโรฟิลเติมลงไปพร้อมๆกับน้ำส้มควันไม้ครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว และส่วนอย่างสุดท้ายที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับก็คือโคลนพอกหน้าพอกตัวนะครับอุปกรณ์ก็มีดินสอพองและก็มีผงถ่านและน้ำคลอโรฟิลแบบเดียวกันกับที่ใช้เมื่อสักครู่นี้แหละครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบกรองแล้วนะครับไม่เอากากเพราะเราจะเอามาทำโคลนพอกตัวพอกหน้ากัน วิธีนะครับเราก็ใช้ดินสอพอง10ช้อนผงถ่าน1ช้อนคลุกให้เข้ากันนะครับซึ่งตรงนี้ใครอยากจะให้โคลนของเราดูดซับพิษมากๆก็ใช้ถ่านเยอะอีกหน่อยก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าผงถ่านอาจจะมีราคาสูงนะครับอัตราส่วนนี้ก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าใช้ถ่านเยอะนะครับต้องเตือนไว้เลยว่าเราอาจจะดำแน่ๆครับแล้วก็ล้างออกยากมากๆนะครับซึ่งตัวผมเองตอนที่ทำนะครับแค่ช้อนเดียวก็ล้างกันเป็นหลายนาทีเลยนะครับ เมื่อคลุกเข้ากันดีแล้วนะครับเติมด้วยน้ำคลอโรฟิลได้เลยเติมแค่พอดีพอดีให้ได้แค่พอข้นๆคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างที่เห็นในภาพนะครับเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ จากนั้นเราก็มาลงมือแช่มือแช่เท้าและพอกหน้าได้เลยนะครับทริคสำหรับการแช่และพอกไปพร้อมๆกันก็คือเราควรที่จะพอกหน้าแล้วก็พอกตัวก่อนนะครับจากนั้นก็แช่มือและแช่เท้าไปพร้อมๆกันซึ่งระยะเวลาในการแช่ก็คือแช่3นาทีแล้วก็ขึ้นมาพัก1นาทีครับทำอย่างนี้ครบ3รอบก็ลุกไปล้างเนื้อล้างตัวกันได้เลยครับเป็นอันเสร็จพิธี คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือทั้งหมดของศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติที่อาจารย์ปัญญาได้ให้เกียรติสอนแล้วก็พาพวกเราได้เดินชมเดินทัวร์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการปลูกต้นไม้การดูแลพื้นที่แนวคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียงรวมไปถึงการลดต้นทุนชีวิตโดยการผลิตสบู่ผลิต แชมพูรวมไปถึงการดูแลสุขภาพด้วยการแช่มือแช่เท้าแล้วก็ทำที่พอกตัวกันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ยินดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับหลากหลายเคล็ดลับจากหลากหลายบ้านหลากรสชาติเรื่องราวที่เราหยิบมานำเสนอกันจากก้นครัวโดยคุณเล็กโชติวันนะครับที่หยิบมาฝากก็หวังว่าคุณผู้ชมรับชมรายการ Well Be สุขภาพดีกำลังจะมาในช่วงของตีท้ายครัวก็สามารถที่จะหยิบเอาแง่คิดหรือว่าเคล็ดลับที่วิทยากรแต่ละท่านได้กรุณาเล่าให้เราถ่ายทอดให้เราแบ่งปันประสบการณ์ให้เราเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของคุณผู้ชมต่อนะครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอ็กซเรย์สุขภาพกันครับ